สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักนะคะ วันนี้ทรายก็จะโพสต์คลิปของผ้าลายโฮลนะคะ ซึ่งเป็นลายที่สวยอมตะมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหมบ้านนะคะ ไปรับชมค่ะ เป็นผ้าลายโฮลนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ของจังหวัดสุรินทร์ส่วนใหญ่แล้วไหมโฮลนั้นก็จะใช้ไหมบ้านทอมือนะคะ วันนี้ทรายก็จะมี หลายสีให้เลือกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไหมบ้านทอมือทั้งหมดเลยนะคะ ไปชมนะคะว่าอาจจะสวยงามขนาดไหนนะคะ วันนี้คัดจากร้านร้อยปีนะคะ สวยงามจริงๆ ไปชมเลยนะคะ ใครที่สนใจผ้าโฮลสวยอมตะนะคะ ทุกอย่างราคาเดียวกันหมดนะคะ สนใจก็ทักมาไปชมยาวๆนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นผ้าไหมโฮลนะคะ สวยงามมาก มีลายเล็กๆเกือบ เจ็ดแปด สีเลยนะคะ สายก็จะเรียกว่า ผ้าไหมโฮลเจือยสี สีเขียวนะคะ มันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ถ้าดูข้างในก็จะมีสีที่แตกต่างกัน ชิ้นนี้จะมีสีเยอะนิดนึงนะคะ สวยงามค่ะ เป็นไหมบ้าน เนื้องานนั้นพริ้วสวายใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่าอาบน้ำยาเย็บเก็บริมเรียบร้อยแล้วนะคะ งานคัดเกรดพิเศษจากร้านร้อยปีงามเช่นกันนะคะ เป็นผ้าไหมโฮลนะคะ เนื้อนั้นพริ้วสวายสวยงามนะคะ เป็นไหมบ้านใส่สบายนะคะ คัดพิเศษเป็นคนที่คัดเองค่ะ รับรองคนซื้อไปติดใจแน่นอน เป็นงานเนื้อละเอียดนะคะ ใส่แล้วนุ่มสบายค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาเดียวกันหมดเลย จากร้านร้อยปีนะคะ ทรายก็ซื้อมาราคาเดียวกับผ้าไหมของเรานะคะ ก็งดงามเช่นกัน ก็จะมีเชิงที่งดงามอยู่ข้างล่าง สีนั้นก็จะออกเป็นสีทองเนื้อไหมนั้นนุ่มน่าใช้มากเลยนะคะ สนใจก็ทักมาราคาเดียวกันกับผ้าโฮลจ้า